และนี่คือ 5 คีย์เวิร์ดของมุสลิมยุคใหม่ที่ต้องมีในชีวิต คุณอยากจะเป็นมุสลิมยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้าไหม จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องยาก แค่มี 5 คีย์เวิร์ดนี้ในชีวิต 1. อีมาน รากฐานของทุกความสำเร็จ ถ้าไม่มีศรัทธาทุกอย่างก็ว่างเปล่า 2. อิลมู มุสลิมยุคใหม่ต้องเรียนรู้ทั้งศาสนาและความรู้สมัยใหม่เพื่อใช้ชีวิตให้สมดุล 3. วินัย วินัยเริ่มจากการละหมาดและขยายไปสู่การทำงานและการใช้ชีวิต 4. ริสกีที่ฮาลาล รายได้ที่ฮาลาลเท่ากับความมั่นคงและบารอกัต เพราะอิสลามสอนให้เราใช้ความสามารถอย่างซื่อสัตย์ 5. บารอกะฮ์ สุดท้ายความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นเงิน แต่คือความสงบ ความสุข และความหมายในชีวิต นี่แหละคือ 5 คีย์เวิร์ดที่มุสลิมยุคใหม่ต้องมีในชีวิต อีหม่าน ความรู้ วินัย รายได้ที่ฮาลาล และบารอกะฮ์ แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองยังขาดข้อไหนอยู่ คอมเมนต์ไว้ได้เลย และติดตาม HalalWithSee เพื่อเส้นทางชีวิตที่มีบารอกัตของคุณ